แฮ่ เห็นอะไรนี่เปล่า เป็นไง สวัสดีคุณ เอ็มริวนะคะ แอดมินของเรา สวัสดีคุณโรนิน สวัสดีคุณ CK ในโกดด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีคุณอาเมียว สวัสดีค่ะ เป็นไงเห็นเนี่ย หูล่ะ ใช่ นอกจากหู มีอะไรอีก ก่อนไปไหนก็ ขอขอบคุณ donate ย้อนหลังจากคุณ CK เนโกะด้วยนะคะ สมทบค่าน้ำผึ้งมะนาวเมียวขอบคุณมากค่ะ เสียงเป็นไงบ้างทุกคนตอนนี้ เสียงดังไปเบาไปบอกได้นะ สวัสดีครับท่านอา สวัสดีคุณโรนินด้วยนะคะ เสียงเป็นไงบ้าง ดังไปเบาไปบอกได้นะคะ วันนี้เราตั้ง stream มาใหม่ ไป ค่อยๆเปิดเผยร่างดีกว่าทุกคน เฮ้ยผิด เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ โอเค ชืบ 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 เย้ เอฟเฟกต์มาสิ เป็นไง รอบนี้ขยับได้แล้ว แต่สังเกตที่ตัวนะคะ มันจะมีความรอยต่อนิดนึง มันเป็นเรื่องของโปรแกรมเนาะ รอผ่านไปสัก 2-3 วันเนาะ เดี๋ยวก็เป็นปกติ วันนี้ก็อย่าเพิ่งบูลลี่แล้วกันใส่แว่นมาปิดหน้าปิดตาไว้ <laughs> น่ารักใช่เลย แล้วก็กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการถามคำถามอะไรเอ่ยบั่นทอนสมองตามชื่อคลิปเลย คำถามก็จัดหาโดยแอดมินริวของเราเอง กดเอฟเฟกต์อีก เย้ วันนี้มีทั้งหมด 20 คำถามด้วยกันนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าคำถามของเราจะมีคำถามอะไรบ้าง นะ เป็นไง น่ารักปะ ดีใจสามารถขยับได้แล้วทุกคน เย้ แว่นน่ารักใช่เลย แว่นของ VTube Studio นะคะ <laughs> ปิดไว้กันหน้า กันริ้วรอยบนหน้า อย่าเพิ่งบูลลี่ริ้วรอยบนหน้านะ <laughs> เราไม่เสียเวลาเนาะไปหาคำถามกันดีกว่า คำถามแรกก็ตามที่เห็นบนหน้าจอเลยเนาะ คำถามที่หนึ่ง อะไรเอ่ยตามไดโนเสาร์มา อะไรเอ่ยตามไดโนเสาร์มา ตามไดโนเสาร์เหรอ ทุกคนคิดว่าอะไรอะตามไดโนเสาร์มา ตามไดโนเสาร์ ตามไดโนเสาร์ กบเหรอ ไม่น่าใช่ ตามไดโนเสาร์ อะไรเอ่ยไงเหมียว เอ้ย อันนั้นเนี่ยมันไดโนเสาร์ตามอะไรเอ่ยไม่ใช่เหรอ ไดโนเสาร์ตามอะไรเอ่ยอันนั้น เดานะ ไดโนเสาร์ก็ต้องตามด้วย ได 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 ไดโนซอรัส <laughs> ไดโนซอรัสได้ปะ ไดโนซอรัสแหละ นะ ไดโนซอรัสชัวร์ไปดูเฉลย ชืบ ไดโนอาทิตย์ โอเค สิ่งที่ตามไดโนเสาร์มาคือไดโนอาทิตย์ โอเค วันอาทิตย์ก็ตามวันเสาร์ เป็นเรื่องที่ make sense ดีนะ <laughs> Genius สวัสดีคุณไอเน่ไอรีนนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้โมเดลของ R ขยับได้นะคะ เป็นไงน่ารักปะ ก่อนอื่น ไม่ใช่ก่อนอื่น แต่ก่อนขยับไม่ได้ แต่วันนี้ขยับได้ ดีใจสุดๆเลย เปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่นะคะ แต่ก่อนไลฟ์ในคอมพิวเตอร์ วันนี้มาไลฟ์ในโน้ตบุ๊กแทน โมเดลก็เลยขยับได้ เป็นแบบนี้นี่เอง ทีแรกคิดว่าจะมาไม่ทันแล้วบอกเลย คือนั่งตั้งค่าแบบ ไฟลนตูดมาก <laughs> ไปคำถามต่อไปดีกว่าทุกคน คำถามที่สอง คนอะไรเอ่ยมีขาขวาอยู่แค่ข้างเดียว คนมีขาขวาแค่ข้างเดียว มาทันไหม สวัสดีคุณโฮชิด้วยนะคะ สวัสดีคุณ FN มาทันไหมว้าวขยับได้ ใช่เลย วันนี้ขยับได้ทุกคน เป็นไง น่ารักปะ เสียงก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงบ้างนะ วันนี้ก็ตั้งค่าเสียงใหม่เหมือนกัน ถ้าดังไปเบาไปยังไงก็บอกได้นะคะ ทุกๆคนเลยเมียว คนอะไรมีขาขวา ก็ทุกคน เดี๋ยวทุกคนมีขาขวา ใช่ ทุกคนมี ขาขวาข้างเดียวนี่หว่า ขอตอบว่า ทุกคนค่ะ ดูดิ ตอบคนปกตินี่แหละ ใครเขามีขาขวาสองข้างกัน เอ้ย คุณซีเคเนโกะตอบถูกต้องนะคะ เย้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเจมซ่า like animal we love animal ด้วยนะคะ เย้ วันนี้มาแบบโมเดลขยับได้ พูดกี่รอบแล้วเนี่ย มาด้วยความภาคภูมิใจนะคะ ที่โมเดลขยับได้ คนปกตินี่แหละ เออ ใช่คนปกติ มีขาขวาข้างเดียว ใช่ใช่ใช่ เป็นคำตอบที่ถูกต้องเลย CR คุณ CK Neko นะคะ ไปคำถามต่อไป ชื่อ มันอะไรเอ่ย มี10สี มัน10สี มัน10สี มันอะไรทุกคน มันม่วง ไม่ใช่ มันม่วงมีสีม่วงดิ มันอะไรอ่ะ มันมี10สี <laughs> มันมี10สี มันอะไรอ่ะ มัน